อื้อหือ
คุณเซนต้องแบกแล้ว
โอ้ยผมเล่นไม่ออกเลยครับ <chuckles>
ฮิรากิคุณฮิรากิก็ได้
ผมก็ พยายามเล่น
มีแต่คนพยายาม
เล่นเท่าที่เล่นได้ฮะ <chuckles>
สุดเคยไต่ถึง Plat กันบ้าง แบบ Plat สอง Plat หนึ่งอะไรงี้
อะไรนะครับ
Rank เคยถึง Plat หนึ่งไหม
อ๋อไม่ถึงครับผมเต็มที่ก็บอล
ได้แปลกๆนะ
โอ้เจอห้องเร็ว ทีมเดิมปะเนี่ย ได้บุกแล้ว
อันนี้ตีในดิสนี่หว่า
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
ใช่ครับใช่
คุณมั่นใจเหรอ
มั่นใจครับใช่
ที่อะไรอะ
ผมเพิ่งเข้าใจพลังของ Discord ปกติผมเล่นคนเดียวแล้วผมแบบ
สกาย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 เอ้ยสกายสกายเฟอร์ไม่มา
สื่อสารก็ยังยังไม่ได้อะ
โอ้ฝั่งเขาโกสี่คนเลยเว้ย
ตึงอยู่มั้งตึงอยู่อะ <chuckles>
ไม่เป็นไรครับเราอย่าไปกลัวว่าเขา แรงไหนเราทำให้เต็มที่ก็พอ
เคยกดเจออยู่ครับ แพ้ราวเดียว
ที่เหลือชนะหมด
แต่แต่ แต่แต่ไม่ toxic นะ
อืม
แพ้ win หนึ่ง ผมแพ้นะ
สองสองตัวนี้อืมเบตัวเบ basic เลยเนี่ย
คิดอะไรไม่ออก
แบนใครอิดไปเลย
คิดคิดไม่ออกบอกแคท
เพราะว่าเราบุกก่อนเราเน้นทำแต้ม
ไอ้สองตัวแรกนี้
ผมก็ไม่รู้จะช่วยไหมนะ
ตัวแบน basic เลย
<laughs> ไม่ชอบคาแนลอ่ะ
จริงฮะผมก็ไม่ชอบ
ทางเข้า
โฟร์ฮอสแมนผม
ทางเข้ามันจำกัดเกินไป
ไอ้โดยเฉพาะชั้นบนสุดเนี่ย
อืม
โอ้
ทางเข้ามันจำกัดเกินไปแล้ว
คือ ไม่รู้จะเข้าทางไหนอะไอ้ชั้นชั้นบนสุดอะ
ถูกต้องบุกยาก
แถมพอพอเข้าห้องเซิร์ฟเวอร์ไปแล้ว เปิดโล่งเกินอะโฟกัสไม่ถูก
เข้าทางออกเลยฮะ
เย้ย
ถ้ามันออกไม่ได้ถ้าออกทางเข้า
ใช
อย่างนี้หรือเปล่าครั่บ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย พูดพร้อมกันนะครับอัจฉริยะ
<laughs>
ผมว่าอีกปืนหนึ่งของแต่เก่าก่อนที่จะโดนเลยผมปืนมันโคตร โกง
Need to use your drone to locate a bomb.
ตัวไหนนะ
สี่ เจ็ด ห้า อี ป่ะผมจำชื่อปืนเขาไม่ได้ละ
อ๋อไอ้ปืนพกรัวเหรอ
อะไรอะไม่ใช่อะ ปืนของแจ็คเก่าอะไรอะอีกอันหนึ่งปืนอีกอันหนึ่งของเขา
อ๋อ อ๋อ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 
ก่อนโดน nerf ผมว่าโอ้โห ปืนโกงจัด
Drone has found a bomb.
ว่า
damage กันแรงนิ่งก็นิ่ง
ห้องนี้ก็ อืม บุกไม่ยากเท่าไร ย้ำว่าเท่าไรนะ
แถม gadget ยังโกงเลย
มี smoke เออก็ เฮ้ย Caveira Caveira มี Caveira นะ
ทอนนะ ทอนมีทอน
Five seconds to insertion.
ระวังโดนปาดกันด้วยนะครับ
โอ้
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
พยายามไปด้วย กัน
โอ้โฮ นักล่ามา มา มาแล้วนี่ <chuckles>
ใช่ใช่แต่ไม่แต่ประเด็นคือแจ็คเกิลมัน โดน Caveira แก้ทางนะ
งั้นก็ต้องพึ่ง อืม สกิลโทแล้วแหละ
มันดรบีน่าจะครอบคลุมสุดเลย
แป๊บหนึ่งนะ มันเพิ่งวิ่งขึ้นไปมันเพิ่งวิ่งขึ้นไป
ดิเชนอยู่ข้างล่างดิเชน on ping
ตรงบันไดตรงบันไดซ้ายปะบันไดซ้าย
ดิเชนตาย
ช่วยหน้าจอผมด้วยนะช่วยหน้าจอผมด้วย
ผมคอต่อเลยผมคอต่อเลย
หน้าจอมีตัวหนึ่งนะ
ตายตายตายคาเวล่าตาย
สวยครับ
อ่าบนหัวมีทอนนะบันไดอ่ะบันไดแดง
อยู่ห้องอยู่อยู่ห้องหน้าจอห้องหน้าจอห้องหน้าจอตัวเองบัณฑิต
ทอนตรงบันไดแดงลงแล้วลงแล้ว ทอนวิ่งลงไปอะบันไดแดง
อืม Bandit อยู่ใน site ครับ
อยู่แดง
One op four remaining.
Bandit on ping Bandit on ping รอครับรอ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 เข้าพร้อมกันสเลด
อยู่ห้องจอห้องจอห้องจอช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
เพื่อนต้องป่าและเอ็กโค
ไม่
อ้าว
กระสุนหมด
สวยครับสวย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 
โอ้จะ
Op four neutralized.
สวยสวย
ผมยิงโดนนัดหนึ่ง
จังหวะ
Successful.
กระสุนหมด
จังหวะดีมากตะกี้นี้
อุ้ย
ถ้าหัน หันมาสวนหลังนี้จบเลยนะเนี่ย
เออ แล้วผมก็ลืมกดเปลี่ยนเป็นพกเนาะ ผมก็มีพก โอ้ ท้อใจ
เรียกอื้อหือ
ดีนะคาเวล่ามัน
ถ้าห้อง
ตามใคร
เล่น
บนเนี่ยต้องต้องรีบขึ้นเร็วอะต้องรีบขึ้นเร็วอะ
ไม่ทันเลย
เพราะว่าเตรียมไม่ทัน
ขึ้นเขียวเลยอะไรอะ
ดีนะคาเวล่าโง่
เมื่อกี้เราก็ขึ้นเขียวกันใช่ไหม
หึ
ฮะ
เมื่อกี้เราก็ขึ้นทางเขียวกันใช่ไหมขึ้นบันไดเขียวกัน
ผมขึ้นไปผมขึ้นเขียว
ใช่ไหม
เออผม
ส่วนที่เหลือขึ้นแดงหมดเลย
ขึ้นไปแดง คาเวล่าเขาโลมอยู่ไอ้ตรงบันไดแดง แถวๆนั้นน่ะข้างล่าง
Need to use your drone to locate a bomb.
เขาไปลมบันไดแดง ผมว่า
เสียของเนาะ
อื มแปลกอะ
เราผมทำไม่ได้แต่บัณฑิตเขารอพีคเลย
ที่จริงผมว่าควรไปรวมอยู่ใกล้ๆใกล้ๆตรงเม็ดเมนนะ
Be advised your drone has located a bomb.
ตรงบันไดบันไดบันไดขาวบันไดเหลืองอะบันไดเหลือง
มีลีเชียน
ตรงติวเตอร์เลยไหมครับ
มีทอนลีเชียนทอน
มีทอน
แบนดิต สุดท้าย
เนี่ยคุณ พี เค ไปอะผมก็ได้แบบตะเกียเดี๋ยวผมช่วยเทรด
ไปไหนครับ
Ten seconds to go.
จะเข้าตรงไหน
ทางเดิมอะ
อ๋อโอเค
ทางเดิมอะครับ
คุณจะขึ้นแดงผมขึ้นเขียวปะ
Insertion in five seconds.
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ฟังตามเสียง โทรศัพท์
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
มีเคฟอีกปะ
ไม่เห็นตัวครับล่าสุด
ยังไม่เห็นตัวตัวสุดท้ายไม่รู้ตัวอะไร
พี่มันมันมันดูกล้องเม็ดเมนนะพี่
แป๊บนึงครับผมดูให้กล้องเขา ดูอยู่
มีตัวอยู่กรีนครับ
เลเชียนอยู่เลส
แดงแดงตัวหนึ่งฮะแดงตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ผมเข้าแล้วนะ
ระวังนะมีกรีนตัวหนึ่งบนบันได
ยังอยู่แดงอยู่ยังอยู่แดงอยู่ยังอยู่แดงอยู่บ้าง ดิเชน
พอครับผมคอให้
อามอามเข้าไปดูหลังให้
ลีเชียน low มากลีเชียน low มาก
คาเวล่าอยู่ข้างหลังครับคาเวล่าอยู่หลัง
ผมผมตายแล้วผมตาย
มันปาดผมว่ะคาเวล่า มันได้เขียว
อุ๊ย
Friendly, last operator standing.
โอ้
อย่าง ไว
Op four last operator standing. You have dropped the defuser.
อู้ nice try ครับ nice try
We have been eliminated.
เดี๋ยวนะ ตะกี้เพิ่งสังเกต อืม
อะไรของผมวะ
เดี๋ยวนะ จะ จะ จะระเบิดไว้ที่ปุ่มข้างเมาส์เหรอ? คนที่เล่น Sledge ตะกี้
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพิ่งเห็น เดี๋ยว เดี๋ยวลองปรับปุ่มดู
เพราะว่าผมถนัดข้างเมาส์มากกว่า
คือ เพราะว่าผมผมย้าย
ห้องล่าง
ผมย้ายไอ้ปุ่ม ไอ้มีดไป ไปไว้ปุ่มข้างเมาส์ไง มันไม่ถนัด
อ๋อปุ่มปุ่มระเบิดอยู่ข้างเมาส์ ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะเอามีดหรือจะอะไรดี
ที่ตอนแรกผมไม่ได้ใช้นะระเบิดอะระเบิดไว้ข้างเมาส์แต่ ผมใช้มีดไปก่อนแล้วผมชินมีดมากกว่า
ไอ้ปุ่ม skill อะผมเอาไว้ข้างเมาส์แล้วไง
Need to use your drone to locate a bomb.
กดปุ่มระเบิดกับปุ่มมีดผมลังเลอยู่ ช่วงนี้ต้องปรับปุ่มใหม่
มีฟอสครับ
เกือบหมดเลย
อืม
มีฟอสนะ ระวัง
มีเชียนนะ
มีลิเชียน ฟอส ลิ
Your drone
รู้
เชียนเอ่อ
has found a bomb.
คาเวล่าสโมกโอเคครับ
มันผมเห็นรู้ไม่ใช่รู้นะผมไม่รู้นะ
เดี๋ยวเราดูว่าเป็นลูกหรือคาเวล่า
อื
Ten seconds to go.
ม มุมยังสวย
นี่ผมพลาดนะผมไม่ได้เล่นไม่โดนผมก็ เลย
Five seconds.
ห้องปิงหนึ่งมีนะ
Proceed to bomb's location and defuse it.
โดนน้ำไหม ซ้ายชิดอะซ้ายชิดเลยซ้ายชิดเลย อยู่ซ้ายชิดอะ
โอเค ฟอส low มากครับ one shot
โอ้
เวลาโลพี่
โอ้ห้องห้องไกลในห้องนะห้องน้ำหน้าห้องน้ำ
ลีเชียนอยู่ห้องน้ำครับ
ซ้ายชิดซ้ายแล้วซ้ายตรงไหนแล้วห้องน้ำ
You must recover the
ว่าแล้ว
อุ้ยแต่ฟอส
กำลังจะบอกว่าให้ระวังแท็บ ลืม
<laughs> รีบรีบไปหน่อยขอโทษครับโทษโทษ โทษ
Friendly, last operator standing.
ไม่ได้
ลิลิลิเชียอยู่อยู่ตรงล็อกเกอร์เด้อ
เวลาอยู่อยู่ชั้นสองอยู่ขวามือเลย ห้องขวา
ห้องขวา
เนี่ยห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
โอ้โห ชัดเจนมาก
อ๋อมันวิ่งลงไปแล้ว
We have been eliminated.
ลงมาแล้ว
เล่นดักอย่างนี้เลยเหรอ แต่ตรงตะกี้ไลออนก็รอดยากยากอยู่นะเพราะถ้าเข้าไปมันก็ได้ยินเสียงปืนอะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมนั่งพลิกให้ข้างใน ถ้าได้
ไม่เป็นไรเราได้มาแล้วหนึ่งแต้มเกมเนี้ยมันเป็นเอ้ยไม่ใช่ด่านเนี้ยมันด่านลับครับผม
เห็นด้วยอย่างหนึ่งเอ๊ะพอ เคยเล่น
Secure the bombs.
แต่รับเนี่ย ชนะติดกันพอเล่นดันบุกปุ๊บโดนพลิกเลย
ใช่
Ten seconds left. Five seconds. Bomb location secure.
เอา
มีท่าเรือ
ไม่มีคนเล่นบิเตอร์อะ
แล้วก็ เรือใบพี่สามทางเลยเข้าสามทางเลย
ไม่มีคนเล่นปีเตอร์ให้ผมเลยอะขอบคุณมากครับ
ผมเล่นผมเล่นเพราะผมไปเซ็ตของอยู่ไง
ขึ้นได้เหรอตรงเครื่องไทยเอกสาร
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
หัวผมมีมีเสียงเท้าพี่
ฟิวจากไหนครับฟิวจากไหน
หน้าต่างเรดาร์หน้าต่างเรดาร์
เนียนนะ เข้ามาทางไหนอ่ะ บันไดแดงมีป่ะนี่
แกไม่มีคนเล่น
บันไดเหลืองพี่บันไดเหลือง อยู่บันไดเหลืองกัน
ออกเข้าชั้นข้างล่างเหรอ
They took the bay.
โอ้จะขึ้นยากก็ขึ้นยากครับ
Equate.
เจ็บเจ็บเจ็บ
นะครับ
สวยครับ
มีอีกอ่ะมีอีกมีอีกมีอีกมี
Op four found
ผมเองกับผมเองกับผมมีฮอเวฮอเว
จะข่าว
อุ้ย
จะข่าวตาย
เข้าหัวพอดีด้วย จะขึ้นได้ไหมนี่ <chuckles>
มันขึ้นยากเหลือเกินตรงเนี้ย
เหมือนหน้าจอมีอีกอะหน้าจอ โหเขาอยู่ด้านใต้เรดาร์ ด้านใต้ห้องห้องด้านใต้เรดาร์ เป็นบั๊กบั๊กตายแล้ว
บักตายบักตาย
หน้าจอ default
Op four, last operator standing.
ตัวท้ายหน้าจอ default ตัวท้ายหน้าจอ
พี่น้องซ้ายน้องซ้ายตัวเดียว
สวยครับ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
โอ้
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เฮ้ย อันนี้โปร อันนี้โปร
เฮ้ย
ห้องห้องนี้ฝั่งบุกนี้ไม่มีสิทธิ์เข้าเลยเลยเนี่ย
<chuckles>
วายแฮกอะวายแฮกอะวายยูแฮกเฮ้ยอย่า
<chuckles>
คนเรามันต้องพบกันบ้าง
เฮ้ยแต่แบบไอ้เหี้ยตาเมื่อกี้คือกันได้แบบทีมโน้นยังเข้าไซไม่ได้เลยอะตายหากันหมดแล้ว
แต่เอาไป
มันยาก
อ่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแฮตตรงห้อง
เข้ายากจริง
แฮตตรงห้องแต่งตัวอะครับ
แอบ
ตรงห้องน้ำมันจะไม่ ไม่ต้องปิดนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่น
ผมว่าจะผมผมเปิดตลอด
ได้พี่
ห้องตะกี้เป็นผมก็คิดหนักแล้วฝั่งบุกเนี่ย
ตรงห้องห้องยิมด้วย
เออ ตรงดาดฟ้าก็หน้าต่างเยอะ <chuckles> ทางเข้าก็ดักได้หมด
ทำโรเทตตรงใต้ตีนฝั่งตรงข้ามห้องน้ำที
Protect the bomb.
Using shield.
เดี๋ยวผมค่อยแปะดีกว่า ล่าโดนก่อนล่าโดนก่อน
We're ready for company. Setting welcome mat.
Ten seconds remaining.
Setting the welcome mat.
Five seconds to insertion. Bomb locations are secure.
เออ
อ่า
อ๋อห้องห้องนี้เล่นเล่นได้ใช่ไหมเนี่ย
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
อ๋อก็ว่าอยู่เห็นตะกี้เจาะทำไม
หน้าห้องน้ำมา
มันเข้ามันมันมันเข้าตรงหน้าประตูประตูใหญ่ประตูเมนแล้วก็ใต้ดินพี่ตรงใต้ดินประตูเมน
อุ้ยโซเฟียมาแล้ว โซเฟียอยู่แถวแถวหน้าหน้าต่างล็อกเกอร์ครับผม
หน้าต่างล็อกเกอร์ โดดโดด
เล่นอยู่นะ
หน้าต่างเปิดนะ
ไม่เล่นอยู่ใช่ไหม
โอ้ดูด้วย
ไม่โดนโดนเห็นไงโดนเห็นเมื่อกี้
Be advised, Op four has located a bomb.
ยิงโดนนะ โซเฟียอยู่หน้าต่างนะ
มีบ้านหน้าต่าง หน้าต่างไหนอ่ะ
ยิงสามแบบหน้าต่างใหญ่
ข้างในตายข้างในตาย ซ้ายซ้ายมีห้องน้ำห้องน้ำ
ซ้ายเหรอ โอ้โห อยู่ในไซในไซส์ฮะในไซส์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  ในไซส์แอช สวยครับสวยสวย
โอ้โห อย่างคม
โซเฟียโซเฟีย
ผมไม่รู้ตรงห้องน้ำมีอีกไหม
มีนะมันมันมันเจาะมันเจาะฮาร์ดฮาร์ดบีทเข้าอ่ะ
โซเฟียอยู่หลังไอ้นี่
ตรงล็อกเกอร์โซเฟียยิงเช็คนะ
Op four, last operator standing.
สุดท้ายสุดโอเค
สวย
Victorious. Hostiles eliminated.
แม่งหลบหลังล็อกเกอร์พี่
มันโดนอะไรทำไมมันเอามือปิดหน้า
โดนปิงอีล่าไงปิงอีล่าผมก็โดน ผมยังไอ้นี่ยังสั่งไม่หายเลยเมื่อกี้ไปยิงไอ้เนี่ย
<laughs>
ยิง ซี โฟ ยิงเคมอ
ดีนะไม่ระเบิดตีแตก
<laughs> แต่ยิงขาดเลยว่าจะวิ่งอ้อมสักหน่อย
โอ้ แต่ เอส เอ็ม จี ตะกี้คมจริงเข้าหัวเฉย
เขาธรรมดาที่ไหนอ่ะเขาธรรมดาที่ไหน
ระระยะฟุต ฟุ
ผมไม่รู้ไอ้ห้องนั้นว่ะโทษทีถ้าผมรู้ห้องแล้วแล้วผมผมจะจะบอกได้ผมไม่รู้ชื่อห้องนั้น
อ่าอันนี้ดีกว่า
เรียกเขาว่า God เอส เอ็ม จี
โอ้ยผมผมดูการแข่งวันนี้แม่ง เอส เอ็ม จี ใช้อย่างใช้อย่างโหดกันเลยอะอยากเล่นแบบแบบแบบเขาบ้างอะ
Secure the area. Keep the bombs protected.
สุดยอดเลย
Razor shallow.
Prime for damage.
เออไอแบบโผล่หัวออกไปยิงแบบโปรเล็กมีใครเคยทำได้ยัง แบบ อืมโผล่ไปแป๊บนึงแล้วก็ โผล่ไปยิงแป๊บเดียวแล้วก็บุก เข้ามา เคยลองแล้วโคตรยากเลย
ยังไง
ไอ้ คิว คิว อี รัวๆอะ
Ten seconds left.
อ๋อทำไม่ได้เลย
Bulletproof camera.
Down to five seconds.
Razor blade.
You must protect your bombs from being defused by Op four.
Prime to trigger.
เรียนฟอสหน่อย
Changing mag.
เนาะ
เหมือนจะเป็นเอย่านะ
พี่ผมวางโล่ข้างนอกอ่ะ
ไม่เอียน่าก็โนแมด
อะไรนะ อ๋อเออ
ผมวางโล่อยู่
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บโล่มา ไปวางตรงนั้นไม่ได้อยู่หลังกระจกหันหลังให้กระจกได้ไง เอาเอามาวางตรงปิงสามนี่
โอ้ ถ่วงเวลาขั้นสุดเลยใช่ใช่ไหม เนี่ย <chuckles>
A bomb has been located by Op four.
อย่างนั้นมันก็ต้องเสียเวลาเคาะ
ถ่วง ใช่ถ่วงให้ได้เยอะที่สุด
คือตาย
ไม่ได้เลยเข้าปะเนี่ย
เขียวมีตัวนึงนะ เขียวเขียวอะเขียวเขียวตัวนึงเขียวตัวนึง
เขียวมานะ
ไอ้ยเข้าแล้ว
เขียวมีอีกนะเขียวมีอีกเขียวมีมีอีกมีอีก
โอ้โหเขียวนี้บอกเลย บุกยากมาก ทั้งลูกซอง ทั้งกล
Op four, last operator standing.
โอเค
Op four
สวย
ไม่ต้องทำอะไรเลยทีมนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
eliminated. Mission success.
จีจี
โอ้ <chuckles>
เชี่ยเป็นการ กันที่แบบทีมโน้นเข้าไม่เข้า
มันบุ
site ไม่ได้ เย้ยยกเว้นตาที่ตามเมื่อกี้เข้า site ได้ อุ้ยสุดยอดว่ะทีมนี้ แชมป์โลกอยู่ไม่ใกล้ครับผม
โอ้ อันนี้มันโกงแค่ชื่อหรือเปล่าเนี่ย <chuckles>
จังหวะนี้แชมป์โลกอยู่ไม่ใกล้แล้วผมว่าจริงเปล่าทุกคน